ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง Luxury Auto ช่องที่จะพาทุกคนไปสัมผัสกับยานพาหนะและเครื่องจักรพลังสูงที่ทันสมัยและทรงพลังจากทั่วโลก และในวันนี้เราจะพาคุณไปเจาะลึกรายละเอียดของเรือฟริเกตติดอาวุธนำวิถี HTMS Taksin FFG สี่ร้อยยี่สิบสอง หนึ่งในเรือรบที่แข็งแกร่งที่สุดของกองทัพเรือไทย ซึ่งเป็นสัญลักษณ์แห่งอำนาจทางทะเล ผสมผสานเทคโนโลยีสมัยใหม่อาวุธยุทโธปกรณ์และความสามารถในการปฏิบัติภารกิจที่หลากหลายได้อย่างลงตัว HTMS Taksin หรือที่มีรหัสประจำลำว่า FFG สี่ร้อยยี่สิบสอง เป็นหนึ่งในเรือฟริเกตชั้นนเรศวร ที่ได้รับการออกแบบและก่อสร้างด้วยความร่วมมือระหว่างไทยและจีน เรือรบลำนี้เปิดใช้งานในช่วงปลายทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ และได้รับการปรับปรุงในหลายด้านเพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการรบให้ทันสมัย รองรับสถานการณ์ทางทะเลในยุคปัจจุบัน ด้วยระวางขับน้ำประมาณ สามพัน ตัน และความยาวตัวเรือประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ เมตร HTMS Taksin ได้รับการออกแบบมาเพื่อปฏิบัติภารกิจทั้งต่อต้านอากาศยาน ต่อต้านเรือผิวน้ำ และต่อต้านเรือดำน้ำ ระบบขับเคลื่อนของเรือใช้แบบ ซี โอ ดี โอ จี Combined Diesel or Gas ซึ่งช่วยให้เรือสามารถทำความเร็วได้สูงสุดถึง สามสิบ นอตพร้อมกับระยะปฏิบัติการที่กว้างไกล รองรับภารกิจลาดตระเวนและปฏิบัติการนอกชายฝั่งได้อย่างมีประสิทธิภาพ ความยืดหยุ่นของระบบขับเคลื่อนนี้ทำให้ HTMS Taksin เป็นเรือรบที่เหมาะสมทั้งด้านความเร็วและความทนทานต่อภารกิจระยะยาว ในด้านเทคโนโลยี HTMS Taksin ติดตั้งเรดาร์ตรวจจับเป้าหมายทั้งทางอากาศและผิวน้ำ พร้อมระบบควบคุมการยิงที่ทันสมัย ทำให้เรือสามารถจับเป้าหมายและประสานงานกับระบบอาวุธได้อย่างแม่นยำ ระบบทั้งหมดถูกออกแบบให้สามารถทำงานร่วมกับเรือในฝูงเรือได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยมีการแลกเปลี่ยนข้อมูลสนามรบแบบเรียลไทม์ อาวุธของเรือลำนี้ถือว่าแข็งแกร่งและครอบคลุมหลากหลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นปืนใหญ่ขนาด หนึ่งร้อย มิลลิเมตร ซึ่งสามารถยิงใส่เป้าหมายทั้งทางอากาศและทางผิวน้ำ รวมถึงขีปนาวุธต่อต้านเรือ ซี แปดร้อยสอง ที่มีระยะยิงไกลและแม่นยำ นอกจากนี้ยังมีระบบขีปนาวุธต่อต้านอากาศยาน ระบบปืนกลอัตโนมัติสำหรับการป้องกันระยะประชิด และระบบต่อต้านเรือดำน้ำด้วยตอร์ปิโด ทำให้ HTMS Taksin เป็นเรือที่ครบเครื่องสำหรับทุกสถานการณ์ทางการรบ เรือลำนี้ยังได้รับการปรับปรุงระบบการรบ ระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์และระบบสื่อสารให้สามารถปฏิบัติภารกิจร่วมกับพันธมิตรในภูมิภาคและระดับสากลได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ โดยมักจะมีส่วนร่วมในการฝึกซ้อมทางทหารกับประเทศพันธมิตร สะท้อนถึงบทบาทของไทยในด้านความมั่นคงทางทะเล HTMS Taksin จึงไม่ได้เป็นเพียงแค่เรือรบลำหนึ่งเท่านั้น แต่ยังเป็นตัวแทนของความก้าวหน้า ความมุ่งมั่นและศักยภาพของกองทัพเรือไทยในการปกป้องผลประโยชน์ทางทะเลและเสริมสร้างเสถียรภาพในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ หากคุณชื่นชอบการรีวิวแบบเจาะลึกเกี่ยวกับยุทโธปกรณ์ทางทหาร ระบบป้องกันประเทศและเครื่องจักรกลทรงพลังจากทั่วโลก อย่าลืมกดติดตามช่อง Luxury Auto ของเราเพื่อไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหวและเนื้อหาน่าสนใจที่เรานำเสนอ ขอบคุณที่รับชมและพบกันใหม่ในคลิปหน้า